สวัสดีจ้า มื้อนี้ผู้เดียวเด้อ มื้อนี้อยู่ผู้เดียว โอ้ย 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 อย่าตกเด้อ <laughs> มื้อนี้บ่ได้เอาโต๊ะนำต่างๆ มามื้อนี้ มื้อนี้กินผู้เดียวแซ่บแซ่บเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มาทุกคนเด้อ ขอบคุณเด้อจ้า สำหรับคนที่ติดตาม บ่ได้เอาเก้าอี้ไว้ บ่ได้เอาโต๊ะไว้ ห้องต่างๆ ก็เลยมองบ่เห็น อ่อม มื้อนี้ซื้ออ่อมมากินกับตำบักแตงนี่พี่น้อง กินอ่างพี่น้องนี่ล่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ อยู่ผู้เดียวเด้ ต่างๆ บ่อยู่ มื้อนี้ต่างๆ ไปเฮ็ดงาน มื้อนี้บ่ทันได้ไปไสจ้า ก็พุ้นล่ะ วันที่ 10 จั่งสิได้ไป คันได้เข้าไปในร้านแล้วมันก็อิสระก็ยากพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ ตำแตง เฮ็ดจั่งใดพี่น้องจั่งสิเห็นนำ เพราะว่า แม่นอยู่ มันก็บ่เห็นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เก่าละ จ้า คือเก่าดีกว่า นี่ล่ะ อย่าเบิ่งพุงแม่นี่เด้อ ข้าวเหนียวก็ซื้อเด้พี่น้อง ขนมจีนก็ซื้อ ตำแตง มื้อนี้บ่เห็นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็กินให้เบิ่งคือเก่าล่ะ ของแซ่บ แซ่บ ของแซ่บ ของแซ่บพี่น้อง อ่อมหมูมื้อนี้ มาเด้อจ้าเด้อ แบบบ่อื่นเด้อ มื้อนี้ตำแตง อยู่ผู้เดียวมื้อนี้ มีไผอยู่นำ อื้อหือ แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ซื้อ อ้อมได้หยังได้ซดไปซั่นล่ะพี่น้อง แนวใดมันสิโล่งคอเนาะพี่น้องเนาะ แม่ณีก็กิน บ่ทันได้กินยาอยู่มื้อนี้ <laughs> บ่ทันได้กินยาอยู่ เขาจะเฮ็ดคลิปแชร์คลิปจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ไปติ๊กต็อกแหน่ อิหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง ไปขายของในติ๊กต็อกจั่งซี้นะ ลูกมันก็เฮ็ดให้ หลายอย่างนะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปล่ะ ยามมันว่าง ก็ขึ้นฮอดต่างๆ เด้ บ่มีหมู่กิน มาเด้อจ้าเด้อ ของแซ่บ เด็กน้อยเด้เดินขายพี่น้อง ซื้อเด็กน้อยกิน เฮ็ดกินเป็น ขายลาบขายก้อยคนไทยมาพี่น้อง แม่ณีน่ะบ่มีเวลาเฮ็ดขนาดนั้นนะพี่น้อง คันแม่ณีบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้หยัง เฮ็ดได้อยู่ มันเฮ็ดสิเนียบเลยล่ะ ตำแตงอะมันบ่ผิดท้องปานใดพี่น้อง ตำบักหุ่งบ่ค่อยได้เลยแม่ณี อื้อหือ กินต่างๆ เด้อ สาธุเด้อ ต่างๆ มาเห็นคลิปนี้แม่ สาวน้อยสิขึ้นมาอีกมื้อใดบุบาดเนี่ย น้องหญิงอะ จะไปเบิ่งคือกันล่ะพี่น้อง ให้กำลังใจคือเก่านั่นล่ะ สำหรับคนที่มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ เดือนสองเดือนนี่แหละ แม่นี่ก็สิออกมาเฮ็ดเต็มโตกัน แม่นี่ไปหาทุนอีกจักตั้งหนึ่งก่อนนะพี่น้องนะ สิมาขายของขายหยัง แต่มันมีทุนนะพี่น้อง คือเฮาบ่เดือดร้อนแล้วจั่งซี้นะ ช่วงนี้ทุนแม่นี่บ่ทันหลาย ก็เลยสิไปหาทุนอีกจักเดือนสองเดือนก่อน ออกมาเฮ็ดเต็มที่ ขายของพร้อม มาเด้อจ้า มาเด้อ ต่างๆ เห็นบ่เนาะ กินบางแน่มันขึ้น เพิ่นกินบ่ทันสุดอะ ต่างๆ เบิ่งให้มันนี่เลยจ้าเด้อ มันเข้าร้านไปเฮ็ดงานนะพี่น้อง อิสระมันก็ยาก เฮ็ดแนวหมู่นี้นี่เว้ย ว่าทำไมน้ำมูกไหลขนาดนี้ มันต้องมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเฮ็ด โอ้ย เผ็ดเด้ <laughs> เด็กน้อยตำแตงสู่กิน <laughs> คลิปนี้ชวนกินข้าวอีกแล้ว ชวนกินตำแตง ถ้าตังๆบ่มีงานเลยพาเฮ็ดกินเลยพี่น้อง โอ้ย คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ เอาความแซ่บมาฝาก อยู่ผู้เดียวมื้อนี้ตังๆบ่อยู่ <laughs> บ๊ายบาย เลิฟๆ สวัสดีจ้า